ทีนี้ค่ะลบมาเลยค่ะสุราษฎร์ธานีกันบ้างแรกแต่ว่านี่ชักพระค่ะบรรยากาศการจัดงานประเพณีบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราค่ะกับประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นไปอย่างคึกคักค่ะต้องบอกว่าปีนี้ขบวนเรือว่ารอยลำกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ที่บริเวณเวทีนาซาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนางสาวสุดาวันว่างสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแรกตะวานีนะท่านก็มาเป็นประธานเปิดและก็ปล่อยขบวนเรือพนมพระจากวัดต่างๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีรอยสิบสองวัดพี่เบาเกลี้ยงแรกวานีค่ะในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปีนี้ค่ะทางอบจสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีเปิดที่จุดหนึ่งคือมีหลายจุดนะ
มีสองจุดจุดหนึ่งเขียนหน้าศาลากลางนี่อบจ
อ่า ใช่แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่หน้าวัดธรรมบูชาก็คือในส่วนของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ
ครับ
โดยนางสาวสุดาวันค่ะท่านก็ได้กล่าวชื่นชมว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ร่วมกันจัดงานย่างยิ่งใหญ่ค่ะพร้อมกับมีการลั่นฆ้องเปิดงานและก็ปล่อยขบวนได้รวมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็มีโอกาสได้มาร่วมกันชักเรือพระกันค่ะจากวัดแหลมทองค่ะซึ่งก็เป็นวัดที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานในปีที่แล้วปีหกห้านั่นเอง
ครับส่วนจุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับหน้าบริเวณที่แยกธรรมบูชานะครับวัดธรรมบูชานะครับมีพิธีเปิดโดยนายพีระพันธราลีรัตวิภาคนะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางทรงลักษณ์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิจินโตนะครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลอดจนกงสุลใหญ่จีนมาเลเซียอินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลารวมพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับซึ่งในพิธีเนี่ยมีพิธีเปิดที่วิจิตรการตาจากการแสดงสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวใต้จากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีรวมในพิธีเปิดนะครับกิจกรรมมีไปจนถึงวันที่สามในการแข่งที่คืนนี้เนี่ยแข่งเชียงน้ำพุดนตรีนะครับที่สะพานนาริตด้วย
อืม นำผู้ดนตรี ค่ะ
การทอดผ้าป่าเนี่ยก็
ของสุราษฎร์ธานีต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองหรือว่าบ้านดอนเราเนี่ยแหละค่ะมันจะแตกต่างไปจากที่อื่นค่ะคือเราจะมีการจัดผุมผ้าป่าหน้าบ้าน
อันนี้ย้อนไปหัวเช้าแต่ว่าก็มีชักพเมืองก่อน
อ่า ใช่นะคะหน้าบ้านเราเนี่ยเวลาเรามีภูมิผ้าป่าเราเฝ้าภูมิกันด้วยนะรวมไปถึงนาหน่วยงานรัฐเอกชนโรงเรียนต่างๆเนี่ยแหละค่ะมีการตกแต่งภูมิผ้าป่าแล้วก็แข่งขันความสวยงามกันในช่วงเวลากลางคืนต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะและก็ขบวนเรือพนมพระที่มีการเชื่อมโยงวัฒนธรรมทางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ตาม
ครับ อืม
เอ็ม โอ ยู ของเราเมื่อที่บอกแล้วว่าเข้าพรรษาไปเที่ยวงานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีพอออกพรรษามาเที่ยวงานชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งทางจังหวัดอุบลเองเนี่ยก็ได้นำรถต้นเทียนพรรษานะคะของวัดเลียบนะ
อืม
มารวมในขบวนแห่เรือพนมพระทางบล็อกกันนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อืม ครับ
เป็นประเพณีที่ ไม่น่าเชื่อนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สืบสานต่อยอดกันมา ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีกี่รุ่นต่อกี่รุ่น ผมเองก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็ดีใจที่ พี่น้องชาวสุราษฎร์ก็ช่วยกัน สืบสานประเพณี แล้วก็เป็นที่น่ายินดีก็เป็นทำเป็นบันทึกข้อตกลงกับทางอุบลด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการสามัคคีปรองดอง แล้วก็ต่อยอดเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของเรา ซึ่ง ในปัจจุบันก็ต้องถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ซึ่งหลายประเทศไม่มีเหมือนเราหลายอย่างที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ครับ
รัฐบาลจะสนับสนุนยังไงต่อไปในจังหวัดอื่นบ้างครับ
ในส่วนของที่กระทรวงที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงท่องเที่ยวและกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยผมว่าเขาคงจะต้องสืบสานต่อยอด แล้วก็นโยบายของท่านนายกก็เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คงจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีต่อไปจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงครับ